อ้ายได้ยินเขาว่าคือเหตุชุมน้องหรือว่าแบบลักษณะหมั้นกันแล้วหรือว่าขอกันแล้วนี่นอนนำกันบ่ได้บ่
แม่นบ่ได้
บ่ได้ เอาคือบ่ได้มันเป็นหยังผิดฮีตคือเก่า
แม่นผิดฮีต
เอาเฮาขอกันนี่เฮาสิแต่งกันน่ะเด้
คันว่า แม่นนอนกันบ่ได้
พี่น้องจะได้สิอดใจไหวจะอดใจไหวอยู่บ่ ฮะ
บ่ฮู้
<laughs> ลักษณะนอนมีแต่นอนในเฮือนนี่นอนบ่ได้นอนของมึก
แม่นนอน
นอนบ่ดืนนั่นได้
ได้
สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ยสบายดีตอนแรกๆมื้อนี้เยี่ยมยามถามข่าวน้องมึกคือเก่า ด้นนะบ่ได้มาหาน้องพี่น้องเอ้ยประมาณ เดือนหนึงเนี่ยบ่จักเพราะว่าเพิ่นก็คาเวียกคางานในบ่ว่าช่วงนี้เพิ่นเฮ็ดหยังอยู่หั้นนะ FC หลายคนเพิ่นก็ถามหาอยู่เฮาก็ด้นนะบ่ได้มาถ่ายเนาะ มื้อนี้พอดีเพิ่นกลับมาแต่ไร่พอดี สิถามข่าวมันก่อน น้ำเพิ่นสิแม่นน้ำอันนี้บาดาลบ่จัก โอ้ มีไผอยู่พี่น้องเอ้ยอยู่นี่ เบี้ยบักสะลอย ข้าวโพด อันนี้ก็สิแม่นบ่อนนอนพ่อกับแม่นอนอยู่นี่ ส่วนหลายเขาเจ้ากับพ่อแม่สินอนอยู่พี่เด้อส่วนหลายนอนอยู่บ่อนเฮือนครัว ให้ลูกชายหรือลูกสาวนอนอยู่เฮือนใหญ่ บ่ว่าเป็นหยัง โอ้ย คือได้ข้าวหลายแต่ข้าวให้บ่นี่น้องมึก
แม่น
ยังเป็นข้าวเปลือกอยู่เนาะได้จักสอบมื้อนี้นะ
สี่
ข้าวเปลือกเบิดพี่น้อง
ยังบ่ได้เอามาเบิดอยู่ให้
ยัง หูดนั่นแล้วแล้ว
ยัง
ยังบ่ได้แล้วอยู่ คิดว่าหูดหลายเทื่อหลายแล้วแล้วยังเนาะ ตกชุดนี้ว่าไปหูดเข่านะ
แม่
บ่ <laughs> สิบ่ฮ้อนซะนัดบ่
บ่
สบายดีเนี่ย
สบายดี
ทุหน้าขาวเพิ่นๆพี่น้องเอ้ย ชุดหูดขาวเพิ่นบ่แม่นธรรมดาฮัดอีกติ๊งอยู่ เฮ้ย
ถอดแล้วพื้นหนึ่ง
หลายบ่เขาให้ปีนี้ได้หลายบ่
บ่ได้ลายยัง2-3มื้อก็แล้วพู
ตอนนั้นมื้อได้จักสอบเลยหูดนะ
สี่
ได้4สอบ
หืม ลาไปยึดโนพี่ใหญ่ แกอยู่อ่ะ
แม่นยัง
น้องสาว
น้องสาวเพิ่นให้เอาเนาะ เจ้าหน่อยก่อนบอกเพิ่น ถ่ายให้ FC เบิ่งก่อนหน่อยหนึ่ง ถามข่าวถามข่าวหายหน้าหายตา
มาเลย
<laughs> มื้อนี้นะไปหูดข้าวเบิดมื้อมื้อนี้แม่นบ่
2 โมงกับ
2 โมงเที่ยง2 โมงบ่ายแล้วกลับ ก็ถือว่า ไปหลายคนบ่
สี่คนสามคนบางเทื่อก็
เอาแห้งเขาหรือว่าครอบครัวตัวเอง
ครอบครัวตัวเอง
เพราะว่าส่วนหลายก็ คิดว่าเอาแห้งกันส่วนน้อยเนาะเขาจะเอาแห้งหูดเขาเนาะแม่นบ่คันเสียหญ้าไร่หญ้าสวนนี่แม่นเอาแห้งกันแม่นบ่
แม่น
โอ้มันเป็นแนวมันง่ายบ่หูดเขานะ
บ่ได้ง่ายแต่ เขาบ่อยากไปช่วย คันว่ามีเงินจ้างใครแน่
คันจ้างเอาแล้วเข้าไปเนาะ
แม่นเขาจ้างแล้วเบิดช่วยบ่มีเงินสิจ้างยังบ่แล้ว
โอ้พี่น้องเอ้ย ปาดโต คันหูดเขาให้นี่จ้างกับมือนึงเท่าไหร่คันจ้าง
มื้อหนึ่ง100,000คือเก่า
มือละแสนนี่ครับพี่น้องเอ้ย เพราะว่าคิดว่ามันบ่หนักก็หนักเลยเนาะ
หนักมือจนบาดเบิดเบิ่งนี่
เอาบ่ได้ใช้ซบมือบ่
ใส่แต่มันติด
ใช้ ว่ามือบาดเด้อป้าเจ้าพี่น้องอีหลีเด้อ
เจ็บเบิดนี่
เพื่อสิ น้องฮูดได้จักสอบมื้อนี้น้องฮูดตามน้องฮูดผู้เดียวนะ
สอง
สองสอบ <laughs> คือบ่ใส่ซบมือซะ
ใส่แต่มันติดเขาหมดเลย
เขาเวลาหูดแล้วมันติดเนาะคิดว่าบ่ใส่ซบมือเขาเห็นผู้หนึงเคยหูดเขาบ่ใส่ซบมือโอ้ย คือสิบาดบ่ได้เผื่อแล้วให้หนึ่งพี่น้องเอ้ย
บ่ได้ใส่
บ่ได้ใส่ คือบ่ใส่ซะ
มันติดเขาถอดออก
ใส่ซบมือน่ะมันติดเข่า
แม่น
โอ้พี่น้องเอ้ย สมบ่เพิ่นส่วนหลายบางคนก็สงสัยเป็นหยังคือบ่ใส่ซบมือแม่นแล้วเฮาก็สงสัยอยู่ ใส่แล้วเขามันติดในซบมือมันบ่คักแม่นบ่
แม่น เขาตกพื้นแน่ขลับ
เวลาหูดน่ะบ่ให้เขาตกพื้น
ตกก็ได้คันตกบ่หลายตกหลาย
คันตกแบบเป็นกำเป็นกำเนี่ยผิดเหตุอีบ่
แม่น
ว้า
ตกน้อยก็ผิดฮีตบัดยามเราเป็นไข้คันว่าเราไปโดมันออก
ขับไปเบิ่งในฮู้โลด
แม่น
คือบ่เอากระซ้ำไปตรงน้ำหูดน้ำละตรงน้ำหูดน้ำตรงน้ำเนาะ
<laughs> มันยาก
แสดงว่ากระย่างนี้ไว้ทางหน้าแม่นบ่
แม่น
แล้วก็หูดจับปับจับปับใส่กระย่างเลย
แม่น
โอ้อันนี้คือเหตุผลที่ว่า เขาเจ้าหูดเขาแล้วบ่ใส่สบมือพี่น้องเอ้ย เขาย่านเขาหลุดเขาเหียคันเขาเหียแล้วก็ว่าผิดเหตุอีกเพิ่นว่าคันว่าเป็นไข้เป็นหนาวแหละไปเบิ่งหมอเบิ่งหยังแล้วมันออกบ่แม่นเนาะน้องเบิ่งเนาะ
แม่น
ไห้ใหญ่บ่ไห้น้องนะ
ธรรมดา <laughs> 2 เฮกตาร์ปลาย
2 เฮกตาร์ปลาย
แม่น
คือสิกว้างคักเนาะ
แม่น
<laughs> บ่มีที่หญ้าน่ะ
มี
มีบ่หลายเนาะ
แต่เสือออกหมดแล้ว
เสียเบิดแล้ว
แม่น
คิดว่าลกออกเบิดแล้ว
<laughs>
<laughs> หัดทุนนี่เนาะสุดน้องเนาะบ่ฮ้อนบ่
บ่ถอดออกแล้วพื้นหนึ่ง
บ่ฮ้อน โอ้ยังสองยังอีกซ้อนหนึ่งถอดออกแล้ว
แม่นยังซอง
แสดงว่าจักซ้อน3ซ้อน
เสื้อแขนยาวซองแขนสั้นหนึ่ง
แขนสั้นหนึ่งแล้วก็เสื้อน้อยๆอีกหนึ่ง
แม่น
4ซ้อนพี่น้องเอ้ย ส่งไหมส่งกับ2ซ้อนด้วยกัน
ซอง
ปาด ลายชุดหูดขาวในลายไปไหนน้องมึก
คันว่าแล้วเบิดเลยบ่
คันแล้วเบิดอันนั้นเลย
คันว่างามก็ได้50
50สอบพุ
แม่นคันขี้ร้าย10ปลายก็บ่มี <laughs> คือให้จุน้องเขาบ่งามบ่ได้
ปีนี้คาดว่าได้จักสอบปีนี้
บ่ฮู้คือกันยังบ่แล้ว
นี่หูดได้แล้วบ่ครึ่งหนึ่งซะ
ได้แล้วครึ่งหนึ่ง
ได้แล้ว โอ้พี่น้องเอ้ย ครึ่งหนึ่งนี่ได้บ่10ปลายสอบ
บ่ฮู้
ยังอยู่ไห้จักสอบอ่ะ
น้องบ่ได้พูดให้เขาเองไปพูดเขานำลาบาว
อ๋อหูดให้เขา
เขาเฮาอยู่ให้มีแต่พ่อกับแม่
เพิ่นนอนอยู่พุ่นบ่ บ่ได้นอนเฝ้าบ่เวลาหูด
บ่ บ่เพิ่นกลับ
ครับ
มีความสุข
<laughs> มีนักฮ้องฮ้องเพลงให้ฟังเอ้ยพี่น้องเอ้ย เวลาหูดเขาคือ ซุมายแบบไปยิงไปยังเห็นเขานอนเฝ้าให้เวลาเขาขนเขามาบ่เบิดนะย้านเขาลักบ่หรือว่าจังได
แม่นย้านเขาลักเขาลักแล้วเขาไปขาย
อ๋อ
สอบหนึ่ง50ก็เขาขายเขาอยากกินยา
โอ้ สอบหนึ่ง50,000อันนี้เนาะสมมุติว่า ก็แม่นแน่ช่วงนี้คนอดอึดข้าวพี่น้องเอ้ยเขตชนบทเฮาถือว่า ครอบครัวได้ก็ยากลำบากอึดข้าวอึดหน้า ไปเมืองนึงนี่เนาะครอบครัวน้องสะอันกะเพิ่นต้มหน่อไม้ กินแทนข้าวเพิ่นว่าหาหูดข้าวแล้ว ใครอยู่คือบ่หาลูกเคยไปหูดซอยซะ ลูก
หาอยู่แต่บ่มี <laughs>
บ่มี <laughs> แม่นบ่ยันว่า
บ่มี
เพิ่นไปเพิ่นสิเฮ็ดได้อยู่บ่เนาะคันสมมุติว่าไปหูดข้าวเนาะน้องมึก
ฮู้คือกันจักแหละคันว่าเขาฮักเขาต้องเฮ็ดได้ย้านเขาบ่ฮักแหละเขาเฮ็ดบ่ได้
คันฮักต้องเฮ็ดได้แม่นบ่
แม่น
เขาดอกคิดว่าคนฮักกันในคนบ่เฮ็ด <laughs> ไปหูดข้าวน้องมึกว่าคันว่าฮักแพงกันก็ต้องเฮ็ดได้ถึงว่าบ่เคยก็ต้องเฮ็ดเนาะคันคนฮักกันเนาะอยากซอยเหลือกันนั่นแหละ
น้องแต่ก่อนก็บ่เคยคือกันบัดใหญ่มาเฮ็ดตลอดก็เคย
เฮ็ดตลอด
<laughs>
<laughs> เฮ็ดตลอดเรื่องเองเนาะ
แม่น
ฮอดยามเฮ็ดแล้วอยากเฮ็ดตัวได้เนาะ มาตัวพี่น้องเอ้ย <laughs> ว่าเรื่องหูดข้าวไห้เด้อพี่น้องเอ้ย เพราะว่าส่วนหลายก็ ประมาณจักปีน้องจะไปหูดข้าวไห้
ปีหนึ่ง
ปีหนึ่ง อ๋อ
เฮาซักให้เดือนหนึ่งบ่เฮาซักให้เดือนหยังบ่แม่น
ยามมันที่ต้นฝนที่บ่แม่นเดือน4เดือน5ซะ
เดือนสี่เดือนห้าแม่นเดือนสี่เฮาให้ฮื้อบ่แม่นเฮาฮื้อให้
จักเดือนฉันจะได้ฮู้ เฮาฮู้ <laughs> เดือน4เดือน5ประมาณท้ายเดือน5
เดือนหก
ต้นฝน
แม่นเดือนหกเฮาซักไข่
ซักไข่ ซักไปซักไข่น่ะไข่
ซักให้
อยู่กับไข่ได้จนว่าแต่ไข่พี่น้องเอ้ย บ่ได้กินไข่คู่มื้อบ่
<laughs> บ่
บ่ได้กิน
แม่น
คิดว่าพี่น้องเอ้ยก็ถือว่า
เดือนเจ็ดเฮาดำนาเนาะ
แม่นเดือน7เดือน6เดือน6ตกกาเดือน7เดือน8นำหน้า
เดือนหก
มันต่อกันเลยเด้
เดือนหกเดือนเจ็ดเฮาซักให้
ถือว่าฮอดฤดูกาลซักไห้โอ้อันนี้เขาให้เด้อพี่น้องเอ้ยยามนี้ หลายเฮือนหลายบ้านก็คือเฮาผ่านมาเฮาเห็นนั่นแหละ เพิ่น
ยามนี้คันว่าบ่มีข้าวกินก็ บ่ขาดดอกแบบมีพี่น้องเขาฮูดเขาก็
มีเนาะ เขาหูดเขา
เขาชวนไปไปฮูดนำเขามื้อหนึ่งเขาเอามื้อหนึ่งส่งคืนให้เขา
อ๋อ
ยามฮูดข้าว
หูดสองมื้อแล้วมื้อหนึงให้เฮาบ่
บ่แบบ
หรือว่าแบบใด
มื้อหนึ่งสมมุติเราไปมื้อนี้เราเอามื้ออื่นให้เขา ไปอีกมื้อฮื้อเราเอาอีก
เขาให้จักสอบซั่น ไปหูดซอย
เราไปตลอดก็ได้คันไป
พอได้กินเนาะยามเขาหูดเขาให้เนาะ
10 มื้อก็ได้5ซอบแบบ5ซอบส่งคืนให้เขา
อ๋อ
สมมุติแบบมื้อหนึ่งไปเราเอาไปอีกมื้อหนึ่งส่งให้เขา
เออๆๆๆ แบบลักษณะเขาบ่ได้จ้างเฮาเนาะมีแต่จ้างเป็นข้าวเอาแม่นบ่
แม่น
โอ้เอาแรงงานเปลี่ยนเป็นข้าว อืมๆๆ บ่นั่นน่ะมึกซุมอ้ายได้ยินเขาว่าคือเฮ็ดซุมน้องหรือว่าแบบลักษณะ หมั้นกันแล้วหรือว่าขอกันแล้วนี่นอนนำกันบ่ได้บ่
แม่นบ่ได้
บ่ได้ อ้าวคือบ่ได้มันเป็นหยังผิดฮีตคือเก่า
แม่นผิดฮีต
อ้าวเฮาขอกันเดะนี่เฮาสิแต่งกันน่ะเดะ
คันว่า แม่น นอนกันบ่ได้ขนาดแต่งแล้วคันไปเรือนพ่อแม่เวลาเราจะไปช่วยเวียกงานไปดนก็นอนนำกันบ่ได้
อ๋อ แต่งกันแล้วคันคือกลับน้องกลับมาเรือนเก่าจั่งซี้นี่มานอนนำกันบ่ได้แม่นบ่
แม่น
ต้องได้นอนคนละบ่อนบ่ หรือว่าคิดว่านอนใกล้กันน่ะบ่ได้เฮ็ดหยังกันน่ะ
บ่ได้
บ่ได้เนาะ พี่น้องเอ้ย พอเราได้ยินว่าเขาเจ้ามีคู่หนึ่งหมั้นกันแล้วนะ สินอนอยู่เรือนก็บ่ได้นอนใกล้กันก็บ่ได้แม่นบ่ ป๊าดโตพี่น้องจะได้สิอดใจไหวจะอดใจไหวอยู่บ่ ฮะ
บ่รู้
<laughs> ลักษณะนอนมีแต่นอนในเรือนนี่เนาะบ่ได้นอนของมึก
แม่นนอน
นอนบ่เรือนนั่นได้
ได้
ก็บ่ฮู้ว่า ฮีตเพิ่นเป็นแบบนี้พี่น้องเอ้ย ก็ถือว่าทางอื่นนี่ขอแต่ บ่ว่าแต่ขอกันหรือว่าหมั้นกัน นอนได้เบิดพี่น้องขอแต่ผู้ใหญ่บ่ให้เห็นอันนี้คันนอนแล้วผู้ใหญ่บ่เห็นก็บ่ได้เนาะ อ๋อผิดฮีตซ้ำแบบเป็นสาวกันพี่น้องเอ้ย
ผู้ใหญ่บ่เห็นแต่แบบผีมันเห็น
แม่นๆๆผีเรือนผีซานเห็นก็
แบบเราถือผีอยู่มันก็บ่ได้
บาดเราไปป่าเด้ผีบ่เห็นซะ
บ่เห็น <laughs> ไปป่าพี่น้อง
<laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยแบบนั้นอีก ยังบ่ได้เคยติไปนะ มีแต่ได้ยินซื่อๆเออ
แม่น
<laughs> ก็ถือว่ายากอยู่พี่น้องเอ้ยก็ต้องได้ปฏิบัติหั้นนะคำว่าคันผิดมาแล้วก็ มันได้เสียหลายเนาะน้องเมืองเนาะ เสียแบะเสียงัวบ่หรือว่าอิหยังก็ยาก
คันว่าเมีย เมื่ออยู่เรือนผัว3มื้อจั่งได้นอนนำกันกับผัว
โอ้แต่งแล้วนั่นใด
แม่น
โอ้พี่น้องเฮีดทางผัวติหรือฮีตทางน้องก็ลำตัวนี้นะ
บ่แบบมันเป็นฮีตมันเคยแบบเฮ็ดแบบนั้น
บ่สมมุติ
บางคนก็บ่ฮอด3มื้อก็มี
เขาใส่กันเลย
แม่นคือจุน้องไปส่งคนอยู่บ้านจุน้องเลยเอาผัวอยู่เมืองสิโปน
อ๋อ
<laughs> หมู่ยังกินเบียร์เขานั่งกับผัว
เขานอนนะ <laughs>
แม่น
โอ้อิงตามบางเฮือนเด้อกันเนาะแสดงว่าเนาะ กับคนถือแน่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าคิดว่าก็ผิดก็คือสิบ่ผิดบ่แฮงเพราะเฮาแต่งเฮาแปลงกันน่ะเด้ในคลำ3มื้อ
แม่น บ่คลำก็ได้
เออเพราะว่า
คลำก็แบบ คลำก็ได้บ่คลำก็ได้
จับน้อยๆเอาก็ได้เนาะ
<laughs>
<laughs> โอ้พี่น้องเอ้ยก็ถือว่าเรื่องคาร่ำนี่ก็ไผอยากคาร่ำก็คาร่ำบ่คาร่ำน่ะก็อย่า เพราะว่าเราก็เห็นหลายบ่อนอยู่ดอกบ่มีไผดอกอดได้เนาะน้องเมืองเนาะ น้องอดได้อยู่บ่
อดบ่ได้ติยังบ่มีผัว <laughs> คันมีอดบ่ได้คือกัน
คันว่าน้องแต่งนี่ไปอยู่ไสเอ้าสมมุติว่าแต่งงานนี่สิไปอยู่ไสเฮือนลูกเฮือนตัวเองหรือเฮือนผัว
เป็นผัว
ไปอยู่เฮือนผัว อยู่บ้านตัวเองนี่สมบ่ได้บ่
บ่ได้คันว่าอยู่บ้านตัวเอง เขามาอาสาก็ได้เฮ็ดเรือนต่างอีกจั่งได้อยู่นำกัน
แบบ คิดแบบว่ามาอยู่สู่นี่บ่ได้เนาะ
แม่นบ่ได้
โอ้พี่น้องเอ้ย ก็แบบคือจุมน้องนี่สิขึ้นเฮือนได้ซะหลังจากกลับไปเฮือนผัวกลับมาเฮือนเฮานี่ได้บ่ขึ้นเฮือนนะ
บ่ได้คันว่ายังบ่ได้เฮ็ดดอง
โอ้คันเน็ตน้องแต่งงานกันเรียบร้อยเป็นพิธีแล้วก็ถือว่าขึ้นได้ปกติ
คันเฮ็ดดองแล้ว แม่น
ตั้งแต่ว่าสิมาอยู่มานอนนำกันบ่ได้เนาะ พี่น้องเอ้ยอันนี้ก็เป็นฮีตของอีกอันหนึงอีกเลยเฮาก็หาก็ฮู้คือกันเพราะว่าไปตอนนั้นเห็นทางฮีตทางตะโอยเพิ่นว่า อยากนอนนำเมียก็บ่ได้นอนพี่น้องเอ้ยอยู่เฮือนเพิ่นว่านอนแล้วผิดฮีตว่าโอ้จมอยู่ว่ะ
<laughs>
<laughs> ก็ถือว่าเอ้าไปบ่อนอื่นเอาพี่น้องเอ้ยไปโปไปปลาหรือว่าเถียงไร่เถียงนาเนาะน้องเมืองเนาะ
แม่น
ยังโสดคือเก่าเนาะน้องเมืองเนาะ โสดดีๆบ่
โสดอีหลี
โสดจักเปอร์เซ็นต์ 50%
200
200
100
<laughs> มาเท่าใดก็ยังโสด คือได้ยินว่า FC ว่าติดต่อบ่ได้เป็นแนวใดติดต่อยากแท้ๆเพิ่นว่า
บ่เห็น
บ่เห็น หรือว่าน้องเน็ตเบิดหรือว่าบ่ได้เปิดออนบ่
เปิดตลอดกลางคืนเปิดแต่ผู้แชตมาก็น้องแชตหาตลอด
แต่บ่ได้แชทมาก็แชทหาเนาะ
แม่น
จ้าได้ยิน FC เพิ่นว่าแชทมา
ยันว่าเขาทักแล้วน้องบ่เห็นคันว่ายังบ่ได้รับเป็นเพื่อนหั้นนะ
แบบ โอ้
เขา
ลักษณะแม่นๆๆ
เขาส่งบนเฟซตัวเก่าน้องเข้าบ่ได้แล้ว
ถ้าว่า FC แชทหานี่ส่วนหลายมันเป็นแบบบ่ได้เป็นหมู่เลยอันนี้ตอบบ่ได้แม่นบ่
แม่นบ่เห็นส่วนหลายบ่เห็น
บ่เห็นเนาะ โอ้พี่น้องเอ้ย
ยันเขาแชตแบบเขาทักเขาขอเป็นเพื่อนแล้วเขาทักเลยน้องบ่ได้รับแล้วบ่เห็น
มันเป็นแบบอยู่ในสเปนสเปิร์มเนาะหายากพี่น้องเอ้ยแบบ มันบ่ได้เด้งคือแบบเราเป็นเพื่อนถ้าบ่ได้เป็นเพื่อนแล้วคนหาเห็นแล้วก็แอดเป็นเพื่อนแล้วจังทักแชทเนาะ
แม่น
พี่น้องเอ้ยเพิ่นยังโสดคือเก่าเปิดใจตลอด จักปานใดสิมีฟอกมีแฟน
แต่ยังบ่มีไผรับ
ยังบ่มีคนรับ ในนี้มีน้ำมีนวลในนี้เนาะ อุดมสมบูรณ์คือว่างามขึ้นเนาะในนี้เนาะ
เฒ่าคือเก่า
คือเก่า
<laughs> เฒ่าลงทุกวัน
<laughs> นับมื้อนับเฒ่าเลย
แม่น
จักปีแล้วเนาะมึงแท้ๆได้บ่19
แม่นคันแม่นปีนี้19
19โอ้พี่น้องเฒ่าเลยเด้ก็ได้แบบอยู่นอกเนาะ
แม่นเฒ่า
หากคือยังงามอยู่ซะ
บ่รู้แต่น้องรู้สึกว่าเฒ่า
คนบ่ขาดน้ำตินี่ เย้ พี่น้องเอ้ยไผมักไผฮักก็ฟ้าวทักฟ้าวจีบน้องเด้อน้องก็ว่าเปิดใจหั้นแหละ แต่ว่าหลังจากเฮาถ่ายไปบ่ฮู้ว่าน้องโสดหรือบ่โสดก็ถ้าติดตามตอนต่อไปว่าเป็นแนวใด
ตอนนี้โสดมื้อหน้าบ่ฮู้
มื้อหน้าบ่ฮู้เนาะเรื่องของอนาคตเนาะ
แม่น
บางเทื่อ หลังจากคิดไปว่าโอ้ยเขามาทักมาแชตมาหาอยู่เฮือนห้วยก็บ่สร้างว่าได้พี่น้องเอ้ยแต่ถ้าติดตามตอนต่อไปเนาะน้องมึงเนาะว่าสิเป็นแนวใดเฮาก็สิอัปเดตอยู่คันได้มาหาน้องก็สิมาถ่ายน้องตลอด
คันว่ามีผู้บ่าวแล้วก็สิ
สิแจ้งเนาะ
ให้สิบอกแม่นแจ้ง
พี่น้องเอ้ย แต่ตอนนี้ยังบ่มี
คันว่าสิเอาผัวแล้วก็สิบอก
<laughs> บอกล่วงหน้าได้พอให้ FC เพิ่นทำใจหรือว่าซุมใหม่กะ พอได้มาร่วมแสดงความยินดีนำอันใด
แม่น
แม่นว่าสิเอามื้อนะฮะก็บอกมื้อนี้ก็บ่ทันนี่ก็บางเทื่อใด
บอกล่วงหน้าคันว่าสิเอา
แล้วนะคันว่ามีแฟนในเด้อกะว่าสิอันนั้นนี่ก็บอก ซุมใหม่ก็สิแจ้ง FC แล้วก็ถ่ายน้องให้แจ้ง FC นำกันเนาะน้องมึงเนาะ
แม่น
พี่น้องก็คลิปนี้ก็สิปิดไว้ซ้ำนี้ก่อนเด้อขอมุกขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับเบิ่งรับชมพ้อกันเทื่อหน้าเด้อเอาบ๊ายบายแน่น
บ๊ายบาย